สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็หาดจอมเทียนนะคะ ก็น่าจะมีงานอยู่นะคะ ไม่รู้วันไหนเนาะ ให้ดูรอบๆนะคะทุกคน ถามว่ามีนักท่องเที่ยวไหมนะคะ ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ อ่าเงียบอยู่นะคะทุกคน ก็นี่นะ ก็อ่ามันน่าจะมีงานเกี่ยวกับ กีฬานะคะ ไม่รู้ว่ากีฬาอะไรนะคะ เป็นวิ่งมาราธอนหรือเปล่าไม่รู้ ก็นี่ก็หาดจอมเทียนนะคะ สำหรับคนที่ขายของแถวนี้ก็ ขายดีขายดีขายดีนะคะขายดีนะ ก็อยากจะบอกว่านี่ก็คือหาดจอมเทียนนะคะ พัทยาใต้นะ นี่นะคะทุกคน นะ